มา
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Peelai Chanel อีกแล้วนะคะ
ไหนแม่มาใกล้ลูก
ห่างหายไปนานเลยนะคะช่วงนี้เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปนะคะ
โอ้ถูให้
ก่อนอื่นเลยก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่มีเวลาตอบคอมเมนต์ของแต่ละคนนะคะ ถ้ามีเวลาว่างก็จะไล่ตอบให้นะคะ วันนี้นะคะช่วงเช้าก็พาชูก้าออกมารับแดดอ่อนๆนะคะ เพื่อให้น้องได้รับวิตามินนะคะ
อ้วนทำอะไรครับ ทำอะไร ทำอะไรครับ อ้วน อ้วน
วันนี้ก็ให้เป็นหนอนนกนะคะ ให้เยอะไม่ได้ โอ้ ดูท่ากินก่อน
พี่ไล กระโดดมาอีกรอบลูก กระโดดมาใหม่เร็ว กระโดดมาใหม่ กระโดดมาเร็ว นี่นี่นี่ เห็นมือไหม มาเร็ว หนูกระโดดมาเร็ว นี่นี่ กระโดดมา โอ้ยโอ้คนเจ๋งคนเจ๋งอยู่นี่ไง เฮ้ย กระโดดมาอีกรอบเลยอะ เร็วคนเจ๋งเร็ว เร็วหนูเจ๋งอยู่แล้วลูกมา กระโดดมาเร็ว กระโดดมา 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 กระโดดมาหาแม่เลย กระโดดมานี่ กระโดดมานี่ โอ้ย ไปดิ พี่ไร กระโดดมาลูก กระโดดมา กระโดดมาเร็ว นี่กระโดดมานี่เร็ว นี่กระโดดมานี่ นี่ กระโดดมาลูก ไหล กระโดดมาเฮ้ย เฮ้ย กระโดดมา โอ้ กระโดดมานี่กระโดดมานี่ เห็นไหมเห็นแม่ไหม เห็นแม่ไหม กระโดดมานี่ นะแล้วก็ไม่กระโดด เอ้ย แม่อยู่นี่เร็วกระโดดมาเร็ว กระโดดมา กระโดดมา เอาอีกรอบเอาอีกรอบอ่ะเอาอีกรอบอ่ะ เร็ว คนเจ๋ง โอ้ย โอ้ย ฮะ หนูจะอะไรคะ เอานี่ไหม นี่ นี่ เอาไหม เอาปลาเส้นไหม ฮะ เดี๋ยวปลาเส้นให้นะ เดี๋ยวปลาเส้นให้นะคะ เอาหรือเปล่า ไม่เอา อิ่มแล้วใช่ไหม จะกินอะไรอ่ะ ฮะ อ่ะ อันนี้เร็ว มา มาเร็ว มาเร็ว มา มาเร็ว เอาปลาเส้นให้ก็ไม่เอาสงสัยอิ่มละ ออกไปเที่ยวข้างนอกนะ เข้ามาเลย เข้ามาเลย เข้ามา เข้ามา เข้ามาเลย แอบออกไปเที่ยวข้างนอกใช่ไหม ฮะ ใครออกไปเที่ยวข้างนอก ฮะ ใครออกไปเที่ยวข้างนอก มาเลย มานี่เลย เนี่ย นี่เลย วัน มานี่เลย มา เออ ไปทำไมข้างนอกอ่ะ ฮะ หนีเที่ยวเหรอ หนูเที่ยวเหรอ ฮะ ฮะ เอ๊ะ เอ้ย ใครหนีเที่ยว ใครหนีเที่ยว